เดี๋ยวแม่กำลังคิดว่ามันเริ่มเริ่มแล้วจ้ะ ขอต้อนรับอย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัว แล้วทำไมมันไม่ได้เนี่ย อ่ะเริ่มค่ะ เดี๋ยวไปโรงเรียนอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ กลับจากโรงเรียนค่ะ หอมดอกไม้
เป็นไหมอะ
วันนี้เรียนอะไรมั่งคะลูก
อืม วันนี้เรียน
เรียนอะไรมั่งมีการบ้านไหมเหมือนเดิม
กันบ้านนะ
มินี่ลองอะไร ลอง A ลอง E ลอง R
ตีโลงไม่รู้
เอาไปดู นี่ไงกุหลาบตรงนี้ไงที่แม่บอกอะเห็นไหม
อืมแต่วันนี้ไม่ใช่กุหลาบนะ
ไป ไปข้ามถนนไป
มันเป็นกุหลาบแล้วต้นเหมือนต้นไม้เลยนะ
ข้ามถนน เดินไหวนะคะ ไกลนะ เดินกลับบ้านหน่อย วันนี้รถยังไม่ได้
ไม่รู้
โอ้ถ้าแม่ไปซ่อมอีกร้านหนึ่งน่าจะได้แล้วล่ะ ทำไมร้านนี้มันช้าจัง มานี่มาแบกเป้เผื่อไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมั่งอะถอดมา
ไม่เป็นไรยังยังตุ
อ่ะเดี๋ยวหลังค่อมนะลูก เดินกลับ ใช้เวลาเท่าไหร่จับเวลาดิ เริ่มต้น
ทำไมล่ะ แค่ท่านเป็นชั่วโมงอันนี้มัน
กี่โมงแล้ว
สี่โมงหก
อ่ะสิบโมงหกนาทีแล้ว แล้วทำไมคนยังไม่กลับเยอะเลย แม่เห็นเยอะเลย เขาซ้อมกีฬาอยู่เหรอ ฮะลูก เขาซ้อมกีฬาอยู่เหรอ
อืม
หืม
สี่สิบนาที
อืม โอเค
แต่ถ้ามันหมดจะสั่นอ่ะ
หมดสั่นนะคือ
มันจะสั่นถ้าหมดเวลาแล้วสั่น
แล้ววันนี้เดิน วันนี้เดินไปกี่ก้าวละ
เก้าพันเก้า
<laughs> จะถึงหมื่นก้าวแล้วเหรอ โอ้เก่งมาก วิ่งอย่างเดียวเลยดิ ครูให้ออกไปเล่นข้างนอก
อืมให้ในข้างนอกไปสนามบินเลย
อ๋อ แม่ลืมถามครูเลยเรื่องรหัส Google Classroom อ่ะ ถามมาให้หน่อยดิ
ทำไมมอดีใจเกือบเสร็จแล้ว
ฮะ เอา iPad ไปให้ครูเรียนเซตเครื่องไหมล่ะ เอาปะ เอาไหม
ที่
อย่างงั้นเดี๋ยววันพฤหัสแม่ไปถามครูก็ได้ เพราะว่าวันพุธก็ไม่ว่าง มีวันพฤหัสที่ว่าง
วันอังคารนะ
วันอังคารก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้นะ
ไส้เดือนอีกแล้วแม่
แต่พรุ่งนี้แม่ต้องไปรับหนูไง
แม่ไส้เดือน
เออ พรุ่งนี้จะให้แม่รับเร็วไหมล่ะ จะได้อยู่กับครูไรดอน เพราะงั้นหนูไม่ได้อ่านหนังสือสักทีในคลาส Google Classroom หนังสือเพียบเลย เดินตรงไปก็ได้นะ หรือจะเดินริม เอาอะไรคะลูก
อันนี้คนมองหนูอะ
ไหนอะ คนที่อยู่ในรถอะเหรอ มีเยอะแยะ มีทุกคนเลยเนี่ยที่มอง ซาซิล่าปะที่เดินกลับอะ ถ้าจำไม่ผิดอะเดินทางนี้
ต้องพูดแล้ว
ฮะ จักรยานอ่ะคิดถึงจักรยานแล้ว อะไร อะไร มีคนมอง
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกล้องก็ได้แม่อัดไว้ โอเคปะ
อืม
หมาหรือเปล่า ไส้เดือน <chuckles> โอ้ต้นไม้สวย ไม่กลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์เลย
ไหนอะไม่ได้กิน
ใช่ แถวๆนี้กลิ่นดอกไม้แน่เลยอ่ะ
อืม
มันกลิ่นออกแอลกอฮอล์เลยเหรอเนี่ย ไม่ใช่มั้งโหนี่ถ้าแม่ปั่นจักรยานถึงบ้านไปนานแล้วเนี่ย แม่ขี้เกียจเดิน
นั่นอยากเดิน
หนูอยากเดินเหรอ
อืม
ให้แบกของหนักเนี่ยนะ
อืม
อ่ะเลี้ยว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 ไปดู มันเงียบใช่ไหมล่ะเงียบดีออก
อยากได้ยินเสียงคนเดินตามไหม
รอยเท้าหนูอะดิ ลองลองเงียบดิ เงียบ
ข้างๆเสียงมันจะมันอยู่ในห้อง
รองเท้ามีเสียงหนูเดิน แม่เดินแทบไม่มีเสียงเลย
นี่ไง
แต่มี <laughs> แต่มี <laughs> มีเสียงลาก <chuckles> อืมขำ แทบไม่มีก็คือมี เออขำ
นี่อย่างนี้แล้ว
อ่ะ ข้ามฝั่งเฮ้ยข้ามไปฝั่งนี้ ระวังรถนะคะ ไป ข้ามหน่อยโอเค โอเค ไปต่อ เหนื่อยไหม
นี่ไง
ไม่เหนื่อยข้าวก่อนวันนี้หมูยอทอดยำหมูยอ มาม่าหมูยอ ยำหมูยอ ลูกชิ้นปลา คิดอะไรลูก กินอะไร หรือยังไม่หิว
ไม่หิวอะ
ไม่หมูยอ ยำหมูยอกับหมูยอทอดเนี่ยแม่กำลังคิดอยู่ กินอะไรดี ทอดแล้วกัน หมูยอทอดไปกัน
นี่ไงแม่
หึ
ทุกครั้งที่มีเสียงขูดเท้าอะหนูแสบหูอะ
อืม
ทำไมเหรอ
ก็เสียงมันสูงมั้ง หนูรับเสียงสัญญาณสูงไง มันอ่านว่าอะไรอะลูกป้ายเนี้ย ตัวฮะอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร ป้ายตรงกำแพงอ่ะ เนี่ย ป้ายตรงกำแพง
อืม
เห็นปะ
เห็นแต่หนูไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร
Y อะไร Y อะไร Sis อะไร Sister มี S ด้วย Parking rear อ่ะไป โอ้ ไฟแดงแล้ว กดกดกดพรุ่งนี้เดินมาไหวนะ ไม่มี มองอะไรเหรอนะ ไปดูกล้องหลังเลยก็ได้ลูกเนี่ย ไม่มีใครไลฟ์สดยังไม่มีใครดูสักคนเลย เราไม่ได้บอกเขาว่าเราจะไลฟ์วันนี้ไม่ไปรอร้านกาแฟเหมือนกันนะเนี่ย ปั่นงานได้นิดเดียวเอง ปั่นเพิ่มอีกหน่อย อ่า เต็มตัวค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ปั่นต่อ บาย
ทำไมอะ
โอ้ สัญญาณขาด
ยานผ่านเลยเหรอ
อืม สัญญาณขาด
อืม
ทำกินกับนกคู่ยังอยู่เลยเหรอเนี่ย ฮะ จำได้ปะประมาณสมัย <laughs> ฮาโลฮาโลวีน
อืม
เขาเก็บไว้ถึงไหมเนี่ย
อืม จะบอกเขาจะขี้เกียจเก็บ อืม
ไม่ไหว